อยู่ได้บ่บาดนี้ เอ๊ะฝนก็ตกเพราะฝนแท้โอ้ย
มืด
มืดทั้งภูพุ่นน่ะโอ้คักขนาด อ่ามาเบิ่งกระตา บ่ได้ ฝนตกใส่ สิเปียกไว้มุมกัน
อ้าวหวังว่าหักความมัน
ฮะ
ครั้งหัก
ตอกสั่งหักเอา
อืม
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องกระตาตอกติวเพิ่น ติวล้วนๆ อืม เบิ่งเอาโลด
โอ้
ค่อยๆเฮ็ดตัว ตอกสร้างหักหรือตอกสาน
ตอกข้าง
โอ้ยหักกะยาหัวมันทำไมเสียบเอาส่วนตัวเนาะคันตอกสั่งน่ะ มันละต่อบ่ยากเด้ตอกสั่งหั่นน่ะ ตัดออกปุ๊บเสียบอันใหม่ใส่ปั๊บน่ะหวย มันละง่ายแท้เดะไปนำกันออดหลอดออดหลอดโลดกัว
โทษนะ
ต่อโลดต่อไปโลด
มันจะงามใช่ไหม
เออ เอาอันใหม่โลด มันสั่นเด้อน่ะ โอ้สั่นกระเถิงคันเพราะว่ากระตาเจ้าขอบ มันบ่แม่นกระตาม้วน
มีเส้นนึง
ฮะ
มีเส้นนึงเหลืออยู่
โอ้มันมีอีกเส้นหนึ่งอยู่เออนั่นล่ะเอามาใส่โลด กระตาติดกระดุมทรงใดเพิ่นบุ ตอกติวอย่างดี ทรงก้นใหญ่กว่าปาก ทรงออบ
อืม โอ้มันจะเป็นมือ
ป้ายแหลมปลายมันแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ก็สิได้เอาไม้ขอบแท้ๆแล้วก็บ่ซั้นบ่แล้วเดะเนาะมื้อนี้ สิได้เอาไม้อะไรเฮ็ดขอบมัน เด้ไม้น่ะบ่อึดบ่อยากตัวอยู่ตรงนั้น
มันกระตานะเพราะมันละเกินแล้วเนี่ย
อืม
มันกินเห็ดแล้วเนาะ
อืม เขามักยาวว่ะอันนี้ สองคืบติ
มันสั่งไว้ที่สองคืบกูละ
ปาโธ่
โอ้โห
คืบมันก็ โอ้หาจังสิได้คืบปลายจักหน่อยโธ่สุดพอดี เกือบสุด โอ้ มาลงโทษกันคักแท้ล่ะ
กระทอคักๆนี่แหละเนี่ย
เออก็ท้อแล้วคันปานนั้น
ไปแช่กระปุกว่า โน่
อืม ใส่ปลานี่ล่ะ
โอ้
เขาเจ้าได้เด้อตู้แต่ก็ได้เด้มื้อเช้านี่ตึกกระดุง
บ่
ได้จักสี่ห้าโลแล้วเรามามื้อเช้านี่
เราโซ่มันต้องตัว
เหลือเบิ่งอยู่ก้นของใหญ่แล้วดอกหว่าของใหญ่กอดบ่หุ้มหมดอะ
อืม
ขึ้นก้นของประมาณจักงมมือหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งเราพายมาหั่นน่ะ
อืม
ได้อยู่ว่าจักสามโลสี่โล
นี่ไงมันก็ได้อยู่สามกิโล
อืม
มันบ่เต็มมา
ปลาขาวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก ขาวหัวแข็งขาวสอยมันเริ่มถูกแล้วเนี่ยน้ำเริ่มลง
ลงลงเริ่มลงแล้ว
ปลามันลงแล้วยาม ฝนก็ตกดีดีน้ำก็ท่วมนาตายเบิด ตกมาเรื่อยๆ ฝนก็ได้ โอ้คันอีกคืบหนึ่ง เกือบคืบหั่น ไม่ตอกเจ้าซุมเราไว้กับซุมจักไว้นี่มันสิพอบ่ล่ะน่ะตัว
บ่พอกูก็จะเอา
ฮะบ่พอก็สิเซาแม่นบ่
น้อย
มันเบิด
มันเกินแล้วนะ
เออ มันเกินกะตาธรรมดาแล้วนะว่าติ
อืม
<laughs> ปีกายนี่แม่นประตูหมายสาร อัน กะตาของก้นขี้ด้านนี่ตัวให้ไผก็ สารลายขัดน่ะเป็นก้นขี้ด้านนี่ละ แต่ว่าหั้นก้นเป็นกะตาปากเป็นของของตู้หมายน่ะ ปีกายน่ะแต่ว่าของ ปากบักใหญ่ๆแหวปากใหญ่ๆนี่ ของตึกกระดุงแต่บ่ได้เฮ็ดงา บ่ได้เฮ็ดงาเขาเจ้าเอาไปใส่ด่างเขียวเอา
น้ำเขียว
หนีบด่างเขียวสุบใส่รถ สุบใส่แล้วก็ สนหนึ่งเอาใส่กระตองนั่นก่อ
ท้องมันเป็นบักเป็นเบิกไปเลยดินะ
เออสนหนึ่งเอาใส่กระตองแล้วก็ ตักปึ๊บ
ให้ออมมันจะมันออมทำแบบนี้
มันก็เป็นสิล่ะบ่พื้นกระตาอันตอกไม้ติวนะคันมันได้เข้าแล้วมันบ่อยู่เดะดึงไว้ปานใดมันก็บ่อยู่นะมันได้เข้าล่ะเข้าไปเรื่อยๆตอกติวอะมันบ่คือตอกแข้งเด้
อืม
คันบ่ทันเข้านี่ก็คือมันสิบ่เข้าแต่ว่าคันได้เข้าแล้วหั่น เอาโลดบาดเนี่ยดึงไว้ก็บ่อยู่เออคันบ่มีแบบอะ
เข้าโพดได้เข้า
มันต้องมีแบบใส่ไว้มันจั่งค่อยสิอยู่
อ่า
มันบ่มีแบบนี่ฮ้วยเข้าเป็นเข้าแล้ว มันเข้าเอง แนวตอกติวมัน มันง่ำอยู่แล้วเนาะมันโค้งอยู่แล้วเนาะ เบิดไม้ท่อนหนึ่งพอดีวะเนี่ย ตู้เบิดไม้ฮอดท่อนบ่เนี่ย
ท่อนหนึ่งอะไรนี่
<laughs> เบิดท่อนหนึ่งพอดีติ
อืม
อันนี้ซั่นน่ะอันซุมนี้เอาไว้เฮ็ดหยังซั่นน่ะสามเส้นน่ะ
โอ้ยอืม
อืมเอา
เอาเส้นนี้ละโอ้ตานี่เกินละเกินละ
ไงกระท้อเนาะเขาสิเฮ็ดกระท้อใส่ปลาเนาะ
ปลาจังได้สิกระโดกกระเดียปานนี้
โอ้ยคันเที่ยมันถูกจังๆนี่ข้อยว่ามันบ่พอ
มันบ่งาม มันบ่งามนี่แหละเนาะ
เอ่อ บ่พอตึกบ่พอซาวบาทเนี่ยคันมันถูกจังๆอะบาทละสามโลสี่โลบาทละสองโลอีหลีกระตาส่ำนี้น่ะคันเที่ยมันถูกน่ะมันธรรมดาเดะตึกปลานี่ก็ดิ
คนมันก็ได้ กระตานี่มันจะไปตึกปลาน้อย
บ่
จักอยู่ดอกคนที่เนี่ย
เออคนที่น่ะติ
คนห่านคนมันจะไปไหน
ตึกปลา
อืม
ตึกปลาซิวน้อยบ่ปลาหางแดงบ่
อืมปลาอีดปลาหยังเขาไปซั่น
ปลาอีดน่ะติห้วยคันซาตึกน้ำฟ้าหม้องมันถูกคักๆนี่หั้นบาทละสองโลสามโลนี่ห้วยยกบ่ถึงสิบบาทดอกเนี่ยกระดุ้งเต็มเนี่ยคันเทียมเว้าพื้นบาทมันถูกหว่า
อืม
เว้าเอาตั้งแต่บาทมันถูกนะมันเป็นตาหน่ายอีหลีเดะคันเทียมมันถูกอะเฮ้อนี่
แม่นอยู่เคยได้
เต้นออกครึ่งหนึ่งคาครึ่งหนึ่งพู้นเดะเว้าพื้น
ข้าได้เคยได้ไปตึกอยู่
เออโอ้ยบ่อยากฮอดข้าวกันยามมันเต้นมันถูกเจ้าของหั้นบ่ปานนั้นจักเทื่อดอกหวามีตั้งแต่หมู่มีแต่หมู่เขาเจ้า
ไปตึกอยู่แถวนาไม่จิดอนนี่ละตะเกีย
หม้องเจ้าของหั้นพอได้กิน หือ
แถวนาไม่จิดอนละกูไปตึกตะเกีย
อืม
กระตานี่ละใส่โอ้ได้ว่าซั่น
ปีนี้ก็คันน้ำแก่งจั่งซี้มันก็สิมีปลาอยู่แต่ว่ามันหั้นแก่งหล้าโพดเนาะ
อืม
น้ำแดงหั้นเขาเจ้าไปเอามาเบิดปลาน่ะวั่งไปเบิ่งพ่อตู้แตตึกว่าหั้นน้ำแดงมันบ่ทันได้ออกฝั่งเนาะมันเขาเจ้าลาวเอาว่าซั้นโอ้ยปลา
เขามาห้ามช่วงหนึ่งช่วงปลาของไข่
เออ เอาขึ้นก็บ่ไหวเอาขึ้นน้ำฟ้าก็บ่ไหวพ่อตู้แตเที่ยวไปเอามื้อหนึ่งสองรอบเนาะบ่แม่นว่ามีแต่เลาตึกเดะหม้องเลาน่ะมันถูกๆน่ะไปนั่งท่าก็มีเดะคนน่ะคันเราเซาตึกเรามาบ้านปั๊บมากินข้าวมาหยังซี้ก็ตึกท่าแล้วเดะเจ้าอะซุมเขาเจ้าไปท่านะ
มองมันถือเด้
หม้องมันถูกน่ะบัดนี้เลากลับไปก็หนีหนีให้เลาตึกเพราะว่าเลาเป็นเจ้าของสถานที่เนาะ
อืม
เลาเป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าที่
เขาก็เฮ็ดไว้และเด้
เออเลาเฮ็ดไว้บัดนี้ยามมื้อแลงกะว่าทุ่มหนึ่งสองทุ่มเลาสิหนีจั่งซี้ก็ไปแล้วผู้ไปท่า ไปก็ติดต่อเราอีก
ไปสวมก็ไปสวมแบบนี้ละ
จนดึกจนดื่นพุ่นแหละ มื้อเช้าก็เราไปแต่ดึกก็หนีให้เราสิแล้วล่ะ ถืกอยู่จั่งซั้นน่ะไปโอ้หม้องถืกก็ถืกอุบาทว์อุบายอีหลี
มันทำเวิร์นที่มึงกันเนาะ
อืม หม้องใต้สะพานคอนกรีต วังขอนแดง อ่าเว้าเรื่องตึกกระดุงเด้อเพราะว่าสานกะตาตึกกระดุง ก็เลยคุยกันเรื่องตึกกระดุงไปนำ นี่แหละกะตา กะตาตึกกระดุงพี่น้อง เออ เอาแต่ว่าขึ้นมาสูงมันอ้อมเขามันก็บ่อันนั้นดอกตุมันก็บ่เปลืองปานใดดอก
บ่อมเท่าใดดอก
มันก็บ่เปลืองตอกปานใดดอกเพราะว่ามัน มันอ้อมเขาเรื่อยๆนะ
อืม
เอามันสิถูกทรงเขาพอดีตัวนี้ เพราะว่าปากอ้อมๆแล้วไปใส่อันนั้นเด้ ไปเอาเขาอีก
เขาบ่อยากให้ออมมันว่านะ
ฮะ
บ่อยากให้ออม
เอ้า
เราว่าก็บ่ออมหลายดอกว่าเนาะ
เออ
เทออมถึงหน้าผา
บ่อยากให้อ้อมมันก็อ้อมแล้วเดะเนี่ยสิเฮ็ดจั่งใด มันเอาออกบ่ได้แล้วเนาะมันได้เข้าล่ะ
ดึงไว้มันก็บ่อยู่แล้วดึงไว้อะ
อา ออกๆเข้าๆมันก็บ่เป็นตาเบิ่งแล้วเว้ย
อืม
นี่กะตา ตาติดกระดุง เขาอาศัยว่าเวลาเขาขอบปากมันเวลามันพายมันหิ้วมันสิบ่โหบนะ
อืม
อาศัยขอบปากเฮ็ดให้ขอบให้มันแข็งเออ
ให้มันแข็ง
คันสมมุติเราอั่นม้วนปากนี่มันอ่อนเดะ เวลาเราพายหนักพายหยังนี่มันสิโหบ
แล้วก็ซาเก็บเห็ดเขาก็อยากให้ ขอบมันละ
อืม แต่ว่ากระต่ายเก็บเห็ดเนี่ยบ่ขอบก็ได้อยู่มันบ่หนัก
อืมได้
มันบ่ใส่หนักปานนั้น มื้อนั้นพ่อเขาไปเก็บเห็ดแล้วเขาไปยามมื้อคืน
โอ้ยดีทีเดียว
เออกระตากระตาสองหน่วยกระตาขอบปากน่ะ สองหน่วยกระตาหั่นสำหรับ แยกเห็ดตัวเบิ่งทรงละสองหน่วยน่ะ
แม่นตัว
เห็ดไข่ใส่หน่วยหนึ่งเห็ดรวมใส่อีกกระตาหน่วยหนึ่งแต่แต่ว่ามีเบ็ดไปนำ เอ้าขึ้นโคกเก็บเห็ดจั่งใดค่อยเอาเบ็ดไปนำไปใส่ใส่
โอ้แข็งจัง
ฮะ
แข็งจัง
เอ้าเอ้าเอ้ามันสิบ่ได้เอิ้นหัวหน้าเนตรบ่บัดนี้
มือแล้ว
โอ้ยข้อยเฮ็ดบ่เป็นเด้อคันแขนจังข้อยบีบบ่เป็นเด้อเอ็นน่ะ
อีตัวข้อศอกนี่
เป็นแต่ถ่ายอย่างเดียวเด้อทางนี้
เฮ็ดได้อยู่
บ่ เฮ็ดเอาเองบ่เออใครแด่ซั้นน่ะเป็นหมอเอ็นเองอะ
อืม
<laughs> หมอเอ็นเอง เฮ็ดเวียกไปก็เป็นเอ็นก็บีบเอง
แต่ว่ามันมาให้กูเบิ่งหันกระทรวงนี่เหรอวะ
กระตาน่ะบ่
อืม แต่มันว่าจะให้ออมมึงสิมันว่าสิ
โอ้ยมันหั้งอ้อมได้สิจั่งใดเนาะกระตาอันนี้มันอ้อมมันได้เข้าแล้วนะ
มันออม
ไล่หลงข้อยมันบ่อ้อมปานนี้แต่ว่าก้นบ่ใหญ่ของข้อยน่ะ ก้นน้อย
อ๋อ อืม
กระตา
สินแม่มันนะ
ลายขัดสานสองเส้น ก้นขี้ด้าน สานเบ็ดติดกระดุมว่าซั่น
แม่นละเอาเลยละจักหน่อยนะไผรู้ดอก
เอ๊ะ เอา เอาแต่สิเฮ็ดเด้อทั้งเนี่ย
มันบ่จะเบิ่งไว้กว่า
อืม แล้วแต่สร้างแล้วหม้องหั้น อ่ะคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนคลิปต่อไปค่อยว่ากันใหม่
กระโดกกระเดียเลยฮะ
สวัสดีครับ